ก็พ่อพ่อพ่อเอาซอสพริกให้เขาไง
อย่าทำแบบนั้น YimYam TV เย้
เย้ เปิดร้านแล้วร้านอาหารเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาเย
ค่ะเรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามาค่ะ
้
เรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามา
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย
พี่กระต่ายพี่กระต่ายมาเร็วลูกค้ามาแล้วเร็วเร็วเร็วต้องไปต้อนรับหน่อยนะไปต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อย
มาได้ไหมสวัสดีค่ะ จะรับอะไรคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ้าบอมเขาจะเอาปลาเผา
โอเค
โอเคปลา
เดี๋ยวรอก่อนนะปลาเรามีเยอะเดี๋ยวดู เอ้ยปลาหายไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวไปตกให้ค่ะ
ว้าวดีจังเลยงั้นให้หนูยิ้มแย้มไปหาปลานะ
ค่ะ
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นี่นี่ที่ใส่ปลาบ๊ายบายเร็วๆหน่อยนะ
ค่ะ ปลาเยอะแยะเลย เย้ได้ปลาแล้ว เก่งมากเลยนะ เย้ได้ปลาแล้ว เย้ได้ปลาแล้ว ปลาน่าจะพอแล้วไปหาพ่อบอมกันเถอะ ปลามาแล้วค่ะ
โอ้ได้ปลาตั้งเยอะเลยอ่ะโอ้ขอบใจนะเทลงในถังเลย ว้าวสุดยอดนะได้เยอะเลยงั้นเดี๋ยวเรารีบมาทำปลาเผากันเถอะ ไฟลุกเยอะเลยระวังระวังระวังโอ้ยระวังไฟระวังไฟโอ้ยปลาดิ้นอยู่เลย ว้าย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 ว้าวปลาสวยเลยสีสวยมาก ว้าว ตอนนี้ปลาได้แล้วเรารีบเสิร์ฟกัน ฮ่า ฮ่าได้แล้วเมนูปลาเอาไปเสิร์ฟให้พี่กระต่ายนะโอเคไหม
อะไรคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เขาสั่งเพิ่มกุ้งปลาหมึกปู
ฮะ หมดแล้วเหรอเนี่ย โห สุดยอดเลยไม่มีอ่ะสงสัยหนูยิ้มหนูแย้มต้องไปหาจับกุ้งปลาหมึกและปูมาอีกนะคะอ่ะอย่าลืมวันนี้ไปเลยบาย
บ๊ายบาย ค่ะเรามาจับกุ้งปลาหมึกปูกัน ทางอยู่ไหนทางอยู่ไหนได้แล้วกุ้ง ได้แล้วปลาหมึกกับหัวเกาะอยู่ น่าจะพอแล้วนะไปหาพ่อบอมกันเถอะ ได้แล้วค่ะ
ว้าวได้ตั้งเยอะเลยอ่ะอาเทเลยเดี๋ยวเรารีบมาเผาต่อกัน ว้าวหนูยิ้มเปิดเตาเลยลูก หนูแย้มคีบมาเลยนะเปิดเลยนะโอ้ ว้าว โอ้
แค่ค่ะ
โอ้ ว้าวได้เยอะเลยหนูยิ้มได้หรือยังน้ำจิ้มอ่ะ โอเค โอเคเอาไปเสิร์ฟนะไปแล้วไปให้พี่กระต่ายพี่กระต่ายรออยู่
ปลากุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้วค่ะ อะไรคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ
ฮะ หมดอีกแล้วเหรอ
เขาอยากกินไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่ทอดไข่นู่นไข่นี่ไข่นี่ไข่นู่นไข่นู่นนี่
อ๋อทำไมเยอะอย่างนั้นล่ะเขาทำไมกินจุขนาดนี้
เขาตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะหูทำไมเยอะอย่างเงี้ย เหมือนพ่อบอมจะมีไข่อยู่นะ <gasps> ไข่ไม่มีเลยทำยังไงดีเออ
ไปเก็บให้ค่ะไปเก็บให้ค่ะ
อ่ะไปเก็บไข่มาให้หน่อยนะเอามาเยอะๆเลยโอเคไหม
ออเดอร์เอาไปค่ะออเดอร์
โอเคเร็วๆหน่อยนะ โอ้ยออเดอร์เยอะเลย
ไข่แม่ไก่ออกไข่เยอะมากเลย โอ้ย วางไข่มันก็มีเสียง แม่ไก่ออกไข่ไปเรื่อยมากเลย อ้าวพ่อหายไปไหน ต้องหลับแน่นอนจอมขี้เศร้าเลย โอเค
เฮ้ยได้แล้วเหรอโอ้ ว้าวได้ไข่เยอะเลยเรารีบทำเมนูกันเถอะมาเลยไข่ปิ้งต้องใส่อย่างนี้เลยไข่ปิ้ง อันนี้ไข่เจียวไข่เจียวใส่ไข่เจียวเอาไข่ปิ้งว้าว ว้าว ว้าวไข่เจียวไข่ดาวตรงนี้เลย อืม สุกหรือยัง อ๋อ ยังไม่สุก โอ้ได้แล้วเมนูไข่ รีบเอาไปให้พี่กระต่ายเลยนะ
มันร้อนอะต้องใส่ถุงมื
โอ้ต้องใส่ถุงมือด้วยระวังนะ
อ ด้วยคน น้ำจิ้มล่ะ
โอ้จริงด้วยน้ำจิ้ม
ขอทำน้ำจิ้มนะ
อ่ะเดี๋ยวราดซอสน้ำจิ้มไปเลย
ตรงนี้ด้วย
ใส่น้ำจิ้มที่นี้ด้วย อ่ะโอเครีบไปเลยนะ ฮ่าหวังว่าจะไม่สั่งอะไรอีกแล้วนะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ฮ่า
ดูไข่ไปแล้วค่ะ สั่งยังไม่อิ่มอีกเหรอคะ พ่อบอม เขาอยากได้ผักนู่นผักนี่สลัดผักผักต้มผักลวกผักนู่นผัก
เธอ ฮะทำไมอยากได้เยอะอย่างนั้นล่ะเราไม่มีผักเลยอ่ะ งั้นหนูยิ้มแย้มต้องรีบไปเก็บผักแล้วแหละ รีบๆหน่อยนะแล้วเลย
เก็บเร็ว นี่ค่ะ
ว้าวได้เยอะเลยมาแล้ว ว้าว
เขาอยากย้ายเป็นยำอะค่ะ
โอ้ยำเหรอคะยำสลัดผักให้เขาดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องใส่ซอสกันนะไปเล่นกันเถอะ
อืม เจ้ากระต่าย สั่งเยอะดีนักทำยังไงดีนะ ต้องคิดแผนชั่วดีกว่าอ๋อ นี่เลยซอสพริก โอเค ได้แล้วเอาไปให้พี่กระต่ายเลยนะโอเคไหม
เมนูมาแล้วค่ะ เป็นอะไรเหรอคะเผ็ดเหรอคะรอแป๊บนึงนะคะ พ่อมาทำไมพี่กระต่ายทำท่าทางเผ็ดมาก
เหรอ ก็พ่อพ่อบอกซอสพริกให้เขาไง
อย่าทำแบบนั้นนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเราทำแบบนี้บ่อยๆแล้วเราจะติดนะแล้วก็จะไม่ค่อยมีลูกค้ามาหาเราเพราะว่า เราทำให้เขาเผ็ดแล้วเขาก็จะไม่มาร้านเราอีกเลย
อืมจริงๆด้วยพ่อบอมน่าจะคิดผิด
ไปเอาให้น้ำดิ ไปเอาน้ำให้เขาดีกว่า
ฝากขอโทษพี่กระต่ายด้วยนะโอ้
มาแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเพอพอดีค่ะเผลอใส่พริกเยอะไปหน่อยอะค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย